ฮัลโหลสวัสดีนะคะลูกค้านะคะ วันนี้มาหวัดดีกันหลายๆรอบเลยนะคะสำหรับยามเย็นเนาะลูกค้านะคะ เรามาขายไม้สักทองกันนะคะ ลูกค้า ไม้สักทองชุดนี้แบบโอ้โหสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะ สวยๆเลยนะคะ หนาๆเลยนะคะ หนาสามเซนขึ้นนะคะ ลูกค้า คือสวยมากๆเลยนะคะ มีตั้งแต่หน้าแปดนะคะ ลูกค้าหน้าแปดหน้าเก้าหน้าสิบนะคะ นะคะ หน้าแปดหน้าเก้าหน้าสิบนะคะ ตรงนี้อาจจะแหว่งนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ลูกค้าข้างในเขาจะไม่เป็นไรเนาะ อ่า ค่อนข้างจะหนามากๆนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ นะคะ ความหนามาดูกันเลยนะคะ ลูกค้า สามเซนกว่าๆเลยนะคะ ดูไม้นะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นะคะสามเซน คือสามเซนแทบคือทุกแผ่นนะคะ ลูกค้าเอาง่ายๆ สามเซนทุกแผ่นนะคะ ไม่ว่าจะจับตรงไหนก็คือสามเซนหมดนะคะ ลูกค้านะโอ้โห แผ่นนี้น่าจะสี่เซนนะดู เกือบสี่เซนสำหรับแผ่นนี้นะคะ เกือบสี่เซนนะคะ อ่าสำหรับ อ่า ชุดนี้จะมีทั้งหมดอยู่ที่เอ่อสองจุดแปดยกนะคะ ลูกค้า นะคะ ดูลายนะคะเห็นไหมคะ ลายสวยงามจริงๆนะคะสำหรับลายสักนะคะตองกระแสงแดด อือเป็นลายที่แบบ โอ้เป็นลายอะไรที่แบบอยู่ในภวังค์อะเอาง่ายๆสำหรับลายสักนะคะ ลูกค้าเนาะ อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสักก็นิชาแนะนำชุดนี้เลยนะคะ ทั้งหมดเกือบเกือบสามยกนะคะสำหรับชุดนี้เนาะ เดี๋ยวนิชาเหมาถูกไปเลยนะคะ นิชาจะเหมาถูกจัดโปรชุดนี้ไปนะคะ เหมาทั้งหมดนะคะ ชุดนี้นะคะ หนาๆอย่างนี้นะคะ หนาๆอย่างนี้จะหาไม่ได้เลยนะคะ ลูกค้า นิชาขายแค่ยกละ สอง เหมาเจ็ดหมื่นห้านะคะ ลูกค้าอ่ะ ชุดนี้นิชาเหมาเจ็ดหมื่นห้าตกอยู่ยกละสองหมื่นหกโอ้โห สองหมื่นหกราคานี้หาไม่ได้นะคะ ลูกค้า ความยาวก็จะมีตั้งแต่อ่าห้าศอกนะคะลูกค้ามีนิดหน่อยเนาะห้าศอกหกศอก อ่าแปดศอกเจ็ดศอกนะคะ ไปจนถึง อ่าสิบเอ็ดศอกนะคะ สิบเอ็ดศอกจะมีอยู่นี่นะคะ ลูกค้านี่นะคะ จะมีหน้าเจ็ดหน้าเจ็ดอยู่แผ่นเดียวสิบเอ็ดศอกนะคะ ยาวมากเลยชุดนี้สวยค่ะ ยาวสิบเอ็ดศอกนะคะ แล้วก็มีหน้าสิบยาวอันนี้นะคะ ชุดนี้ หน้าสิบยาวอยู่ที่ประมาณ เอ่อ น่าจะอยู่ที่เดี๋ยวสิบศอกเออ สิบศอกนะคะ หน้าสิบยาวสิบศอกอยู่สองแผ่นข้างบนนะคะ ลูกค้าเนาะ เหมาพร้อมชุดนี้เลยนะคะ ลูกค้า เจ็ดหมื่นห้านะคะ ราคานี้ อ่ ราคานี้นิชาส่งฟรีทางผ่านเหมือนกันนะคะ ทางผ่านตั้งแต่กำแพงเพชร ถึงกรุงเทพนะคะ ลูกค้าเนาะ ถึงกรุงเทพนะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องหาคนลงนะคะ คนเอาลงด้วย เพราะว่า นิชาอาจจะ ไม่ได้เอาลูกน้องไป แต่ถ้าเอาลูกน้องไปก็จะลงให้นะคะ ดูก่อนเพราะว่าไม่แน่นอน ชีวิตเนาะ ไม่รู้ว่าจะเอาลูกน้องไปหรือว่าไม่ได้เอาไปเนาะ นะคะ ชุดนี้จัดไปเลยนะคะ เจ็ดหมื่นห้า ท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ ทั้งหมดกองนี้จะมีอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดแผ่นนะคะ ลูกค้าเนาะ ห้าสิบเจ็ดแผ่น สองจุดแปด ยกนะคะ ลูกค้า นะคะ เจ็ดหมื่นห้า ตกยกละสอง สองหมื่นหกนะคะ ลูกค้า ราคานี้เป็นราคาส่งจากที่ร้านเลยนะคะ ท่านใดรับไปก็ ไปต่อได้สบายๆนะคะ ลูกค้าเนาะ สนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะ